สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับ Coway Family by Supalack ใน EP ที่ 5 นะครับ สำหรับ EP นี้เราจะมาว่ากันถึงเครื่องกรองน้ำในระบบอีกระบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือระบบ RO หรือ RO เป็นที่นิยมในท้องตลาดณปัจจุบันนะครับ ก็สืบเนื่องมาจากเครื่องกรองน้ำระบบ RO นี้เขาสามารถกรองแร่ธาตุกรองสารปนเปื้อนกรองสิ่งสกปรกต่างๆ ที่ผ่านมากับน้ำทำให้น้ำที่ได้รับจากการกรองผ่านเครื่องกรองน้ำในระบบ RO นี้จะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้น ในการที่ได้น้ำบริสุทธิ์ต่างๆ เหล่านี้เนาะในระบบของตัว RO นี้มันก็เลยจะเป็นราคาที่ค่อนข้างแพงนิดนึง แต่ก็แล้วแต่ เพื่อนๆนะครับว่าจะชอบระบบน้ำแบบไหนเนาะอาจจะเป็น UV ก็ได้ UF ก็ได้ หรือไม่ก็ระบบ RO ก็ได้ หลักการทำงานของเครื่องกรองน้ำในระบบ RO นะครับนั่นก็คือการใช้แรงดันน้ำนะครับ ขับเคลื่อนผ่านเยื่อเมมเบรน ซึ่งมีอัตราการกรองได้ถึง 0.0001 ไมครอน ซึ่ง การกรองนี้จะกรองได้ละเอียดมากกว่าเส้นผมเราประมาณ 500,000 เท่า ซึ่งการกรองเล็กขนาดนี้จะเป็นการกรองที่ลงไปในลึกในระดับของโมเลกุล ของตัวน้ำเลย เพราะฉะนั้นน้ำที่ผ่าน การกรองในระบบ RO นี้จะเป็นน้ำที่บริสุทธิ์ปราศจากเกลือแร่สารอาหารต่างๆ หรือไม่ก็พวกสิ่งปนเปื้อนต่างๆ น้ำที่ออกมาจากในระบบ RO นี้ก็จะเป็นน้ำที่ระบบเกือบ 100%ครับและน้ำที่เข้าสู่ในระบบเครื่องกรองน้ำในระบบ RO นี้ไม่ใช่ว่าส่งเข้าไป 5 ลิตร แล้วจะได้น้ำบริสุทธิ์ที่เข้ามาที่ 5 ลิตรนะครับ การที่เราส่งเข้าไป 5 ลิตร มันจะเป็นน้ำบริสุทธิ์ออกมาอยู่ที่ประมาณ 40%แล้วก็จะเป็นน้ำที่เหลือคงค้างอยู่ในเครื่องกรองน้ำอีกประมาณ 10%และที่เหลืออีก 30%จะเป็นในระบบของตัวน้ำทิ้งเนาะซึ่งน้ำทิ้งตัวนี้ ก็สามารถเอาไปใช้ประโยชน์ต่างๆได้ และอันสุดท้ายนะครับ เครื่องกรองน้ำในระบบ RO นี้นะเขาจะมีลำดับขั้นตอนในการกรองอยู่ที่ 4 ขั้นตอนหลักๆเนาะไม่ว่าจะเป็นตัวของไส้กรองหลักขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่ 3 แล้วก็ขั้นที่ 4 ในรายละเอียดของไส้กรองต่างๆ เหล่านี้ไว้ใน EP ต่อๆไปนะครับ Coway Family by Supalack จะนำมาลงรายละเอียดใน EP ต่อๆไปเนาะไว้ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันในคราวต่อไปนะครับสำหรับ EP นี้ EP ที่ 5 หวังว่า จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ Coway Family by Supalack ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ